อืม ดอกแก้วมังกรจ้ะ ว้าว ดอกใหญ่สวยมาก นี่ อันที่ยังไม่บานก็มีนะคะ อันนี้คือยังไม่บานนะคะทุกคน ยังไม่ถึงเวลาเขา ดูนะ เยอะมาก ช่อนี้ กิ่งนี้มีสามช่อนะทุกคน อืม สวยสวยสวย ดูนะ มีทุกยอด มีทุกกิ่ง นี่ อืม เขากำลังบาน อืม เราตัดกิ่งเขาใหม่ พอเขากิ่งเขาแตกขึ้นมาใหม่ เขาก็ไม่แก่ เขาก็เป็นสาว แล้วก็ออกลูกออกดอกเยอะมาก อันนี้บานแล้ว อันนี้ยังไม่บาน อันนี้เป็นลูกแล้วนะคะ ข้อเสียคือมันเยอะเกิน ลูกเขาเล็กนิดนึง นี่ โอ้โห ออกทุกกิ่ง ออกทุกยอดนะทุกคน เยอะมากอะ ดูข้างบนนะคะ ข้างบนก็มี นี่ รีเสิร์ช รีเสิร์ช ไกลๆให้เห็นว่าเขาออกเยอะมาก ต้นเดียว ข้างบนก็ออก อืม ดูเป็นรูปทรงที่สวยงามมากเลยค่ะ อืม สวยดีเนาะ เหมือนมือที่พนมแล้วบานออกมา ข้างบนนั้นเขายังไม่บานนะคะ ข้างล่างบานแล้ว พอบานเสร็จดอกก็จะร่วง ก็จะเป็นลูกจ้ะ อืม นี่ดูผึ้ง ผึ้ง ผึ้ง ผึ้งน้อย เขาอยู่ข้างบ่อปลา เขาก็เลยสวย ดอกเยอะ ผึ้งก็มาตอม นี่แค่ต้นเดียวนะคะเนี่ย อืม ออกดอกเยอะมาก นับได้เป็นร้อยลูกนู่นมั้ง อันนี้เขายังไม่บาน อืม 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 อันนี้พอดอกเขายุบแล้วเขาก็จะเป็นลูกอย่างนี้จ้ะ อันนี้ถือว่าเขาออกทุกยอดเลยนะจ๊ะทุกคน พาชมบรรยากาศตอนเช้าดอกแก้วมังกรเหมือนมือไหม เหมือนมือที่กำลังพนมมือไหว้อะค่ะ สาธุ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ลูกมีโชคมีลาภออกดอกผลิผลสวยงาม เหมือนมือของดอกแก้วมังกรด้วยนะคะ ดูสิทุกคน ออกเยอะมาก เยอะมากๆ รอบนี้คือออกเยอะมากเลยนะคะ มีดอกเยอะมาก เยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา พอเขาออกดอกอย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วเราเก็บลูกเขากินใช่ไหมคะ เราก็เลือกตัดกิ่งแก่ๆเขาทิ้งค่ะ เนี่ยกิ่งแบบเนี้ยที่มันยื่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ถ้าสมมุติมันแก่แล้ว เราก็ตัดทิ้ง แล้วเขาก็จะมีกิ่งใหม่โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเขาก็จะแตกดอกออกผลให้เรากินทุกรอบ ต้นเดียวได้กินบ่อยมาก สามเดือนครั้ง สามเดือนครั้งนะคะเนี่ย ลูกเขาเป็นลูกสีแดงเนื้อสีขาวนะคะ นี่ นี่จะไปดูต้นนี้ดูพึ่งพึ่งพอเขาออกดอกเสร็จแล้วเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้จ้ะ เหี่ยวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เราจะพาไปดูอีก อันนี้เราเอากิ่งเขามาปัก ปักชำไว้ เห็นไหมคะ เขายังไม่เป็นสาวนี่ เขายังไม่มีดอกแค่ดอกเดียว นู่น ยังไม่บาน ดอกเดียวยังไม่บาน แต่ตอนนี้เขากำลังแตกยอดให้เรา เป็นผลไม้กินเล่นแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ แต่ก็ได้กินผลอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ ไม่ต้องไปซื้อ นี่อันนี้ก็ออก อันนี้ยังเล็กอยู่ ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะ บรรยากาศยามเช้า ก่อนให้อาหารปลา แต่ชมพาชมดอกไม้ก่อน เห็นว่ามันสวยเนี่ยเดินมาสะดุดตาเลยนะคะ ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ฝั่งบ่อปลาดอกเยอะมาก บรรยากาศชิลๆว้าอืมอืม นี่อันนี้ยังไม่บาน โอ้ถ้าจะนับนับไม่ได้หรอกค่ะ มันเยอะเกินไป อยู่ที่โคนก็ยังมีดอกอะทุกคน อยากดูข้างในเขาไหมคะ นี่ ข้างในเขาเป็นอย่างนี้ อยู่ข้างบ่อปลา บ่อปลาของเรา แล้วก็จะมีเสาล้อมรอบ แล้วเราก็ใส่แก้วมังกร อยู่ข้างบ่อปลา ว้าว อันนี้เราบอกว่ามันมีลูกแค่ มีดอกแค่นิดเดียวมันไม่ใช่นะคะเนี่ย อันนี้ต้นใหม่ มีดอกตั้งสามต้นเนี่ย พอมีดอกแบบนี้เดี๋ยวเขาก็บาน อืม อันนี้ก็มีดอก ไม่รู้อันนี้สีอะไรยังไม่เคยกินต้องรอลุ้นว่า เนื้อมันจะเป็นสีแดงหรือสีขาว แต่ว่าน่าจะเป็นสีขาวเนาะ เพราะเป็นลูกของต้นนั้นที่เราตัดมา บรรยากาศให้อาหารปลาตอนเช้าจ้ะ ชมดอกไม้ริมบ่อของกินริมบ่อก่อนนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยอลังมาก ชอบสีมันสวยสด แล้วก็ดอกเยอะที่สุด จ้ะ เอาปิดท้ายด้วยดอกสวยๆ บานเต็มที่นะคะ บ๊ายบายค่ะ